อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะหลายๆคนที่อยู่ทางตอนบนของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นยอดดอยยอดภูของภาคเหนือภาคอีสานก็คงจะได้เห็นภาพทะเลหมอกสวยๆแบบนี้กันไปบ้างเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกค่ะประกอบกับมีอากาศร้อนชื้นในบ้านเราก็เลยก่อเป็นเมฆฝนแบบนี้บางพื้นที่ถ้าเมฆหนาหน่อยก็ตกหนักลงมานะคะอย่างตอนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้รวมถึงร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศไทยค่ะทำให้เราได้เจอกับฝนมากขึ้นนะคะดังนั้นก็ตามใครที่จะทำกิจกรรมในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต้องวางแผนที่ดีรวมถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเตรียมการรับมือกับฝนที่จะตกลงมาด้วยนะคะคาดการณ์เพื่อการเกษตรจนถึงวันที่สามกรกฎาคมสิงหาคมนะคะสำหรับภาคเหนือภาคอีสานนั้นต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักค่ะพื้นที่ลุ่มเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกษตรกรระวังโรคเน่าในพืชตระกูลกะหล่ำและผักกาดและควรซ่อมหลังคาโรงเรือนสัตว์เลี้ยงป้องกันฝนด้วยนะคะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกก็ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันเช่นกันเกษตรกรเร่งทำทางระบายน้ำไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อควรที่จะผูกยึดค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงป้องกันโค่นล้มด้วยและจุดที่มีฝนบนทะเลนั้นคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรแนะนำเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะคะภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและคลื่นสูงขึ้นโดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะจะเสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อรานะคะจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะแนะนำว่าเรือเล็กยังคงต้องงดออกจากฝั่งไปอีกสักวันถึงสองวันนะคะช่วงนี้อากาศจะค่อนข้างแปรปรวนและเป็นช่วงส่งท้ายปลายเดือนแล้วเดี๋ยวสักหน่อยเดือนหน้าฝนน่าจะเยอะขึ้นกว่านี้ดังนั้นค่ะเตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรงและตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะวันนี้ขอไปชมวิวสวยๆกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ